สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็นำรถเตรียมส่งมอบให้กับพี่สร้อยพี่นางที่จังหวัดลพบุรีนะคะ รุ่นนี้เป็น Almera V ซี วี ที สีเทานะคะ ชุดแต่งชุดนี้เป็นทรง Amotriz LumGa นะคะ ด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบกันชนเต็มตัวเลยแบบนี้เลยนะคะ ล้อยังเป็นแบบแม็กปัดเงาอยู่นะคะ เพื่อความคงทนแข็งแรงและเดิมๆจากทางโรงงานก็ บอกกุ๊กแต่งแบบนี้ได้เลย มาที่ภายในรถกันบ้างนะคะ ภายในรถเราเลือกสีเบาะได้เลยนะคะ อย่างพี่สร้อยก็จะเลือกเป็นดำแดงแบบนี้เลย เราเลือกได้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างของรถกันบ้าง จะเป็นสีตัดกันอย่างนี้เลยนะคะ เพิ่มความเท่เลย เดี๋ยวเรามาที่ท้ายรถของทรง Amotriz LumGa กันบ้างนะคะ ว่าทรงของเขาเป็นยังไง สปอยเลอร์ของเขาเป็นทรง ducktail นะคะ แบบแนบแบบนี้ และสเกิร์ตด้านล่างของเขาก็จะเป็นท่อกลางสามท่อเลย นี่นะคะ เดี๋ยวกู้พาไปชมชมรอบๆตัวรถกันนะคะ อยากได้แบบไหนทรงไหนก็บอกได้เลยค่ะ ไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆโปรโมชั่นโดนใจชุดแต่งแบบนี้ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ